ต่อกันที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ออกมาชี้ถึงกรณีที่ว่ามีการโอนอำนาจให้นายกรัฐมนตรีควบคุมกฎหมาย 31 ฉบับ แค่ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมอีก 2 ฉบับก็ไม่เกี่ยวกับการรวบอำนาจตามที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ กล่าวถึงการแบ่งงานรัฐมนตรีในการดูแลพื้นที่ภาคใต้ โดยบอกว่าก็น่าจะเป็นที่ยุติแล้ว โดยนายกรัฐมนตรีให้ยึดถือคำสั่งแรกไปก่อน แล้วก็มอบหมายให้นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ประสาน ซึ่งนายวิษณุได้หารือกับตนเองค่ะ แล้วก็ยืนยันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่า ขณะนี้ให้ถือคำสั่งที่ 1 ก็คือที่รัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ดูแลพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นก็หมายความว่าหลังจากนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะนอกจากนี้นายจุรินทร์ยังตอบคำถามสื่อกรณีมีการโอนอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีมาเป็นของนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวตามกฎหมาย 31 ฉบับว่าเป็นเรื่องที่มีการดำเนินการมาต่อเนื่อง ก็เกิดมาตั้งแต่ตอนช่วงที่เกิดปัญหาโควิด วันนี้ก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ปรับปรุงแก้ไขคำสั่งเดิมที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเพิ่มไปอีก 2 ฉบับในส่วนของกฎหมาย เพื่อให้นายกรัฐมนตรีดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกณฑ์ทหาร เพื่อใช้อำนาจโดยสะดวกและเรื่องของวัคซีนจึงไม่ถือเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็เห็นว่าหลักการทำงานร่วมกันในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ถือว่าทำงานร่วมกันเป็นรัฐบาลเดียวกันนะคะ ผู้สื่อข่าวเลยถามบอกว่าแล้วมีความเห็นอย่างไรต่อกรณีของนายกรัฐมนตรีกล่าวในที่ประชุมในทำนองไม่พอใจว่ามีคนแอบนินทาและขู่ยึดตำแหน่งคืน คุณจุรินทร์บอกว่าตัวเองไม่มีข้อมูลก็ไม่ขอให้ความเห็นในเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ยุติได้แล้วนะครับเมื่อวานท่านนายกก็ได้พูดให้ที่ประชุมได้รับทราบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบชัดเจนแล้วนะครับว่าให้ยึดถือคำสั่งแรกไปก่อนขณะนี้ ให้ถือคำสั่งฉบับที่1เป็นหลักคือฉบับที่ไม่มีปัญหาแต่ว่าหลังจากนี้ท่านจะดำเนินการในเรื่องของการทำข้อเสนอไปยังท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและลงนามต่อไปโดยถือหลักว่าให้ทุกอย่างเหมือนเดิมคือเหมือนในฉบับที่1เป็นด้านหลัก
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะที่ครม.มีมติเรื่องโอนอำนาจ 31 พรบให้นายกอะค่ะ
ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้มีการดำเนินการมาโดยต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เกิดปัญหาโควิดเพราะได้มีการ ออกคำสั่งหรือออกประกาศในลักษณะของการโอนอำนาจบางส่วนเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิดให้กับท่านนายกรัฐมนตรีได้เป็นผู้เหมือนกับเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ได้มีการดำเนินการออกคำสั่งมาโดยต่อเนื่องเมื่อวานก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่ปรับปรุงแก้ไขคำสั่งเดิม ที่มีอยู่แล้วเพียงแต่เข้าใจว่าจะเพิ่มไปอีก2ฉบับในส่วนของกฎหมายที่ให้อำนาจท่านนายกได้ดำเนินการแก้ปัญหาโควิดคือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกณฑ์ทหาร เพราะว่าสถานการณ์โควิดอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการเกณฑ์ทหาร ท่านนายกก็จะได้ใช้อำนาจโดยสะดวกนะครับ กับเรื่องของวัคซีน มีอยู่2เรื่องครับที่เพิ่มเติมเข้ามาเท่าที่ผมดูเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องเดิม ที่ทำมาโดยต่อเนื่องครับ ในหลักการเนี่ยการทำงานร่วมกันก็ต้องถือว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ต้องถือว่าเราก็ทำงานร่วมกันครับ ก็ถือว่าเป็นรัฐบาลเดียวกัน